ญี่ปุ่นจี้ OpenAI หยุดใช้ผลงานลิขสิทธิ์ฝึก Sora หลังพบวิดีโอคล้ายงานอนิเมะ สมาคมผู้จัดจำหน่ายคอนเทนต์ของญี่ปุ่น ซึ่งมี Studio Ghibli เป็นสมาชิกได้ยื่นหนังสือถึง OpenAI ให้หยุดนำผลงานลิขสิทธิ์ไปใช้ฝึก เอ ไอ สร้างวิดีโอ Sora หลังพบวิดีโอคล้ายงานอนิเมะ สมาคมผู้จัดจำหน่ายคอนเทนต์ของญี่ปุ่น ซึ่งมี Studio Ghibli เป็นสมาชิกได้ยื่นหนังสือถึง OpenAI ให้หยุดนำผลงานลิขสิทธิ์ไปใช้ฝึก เอ ไอ สร้างวิดีโอ Sora CODA ชี้ว่าวิดีโอที่สร้างโดย Sora มีความคล้ายคลึงกับผลงานอนิเมะของญี่ปุ่นอย่างชัดเจน ซึ่งอาจเข้าข่ายการละเมิดลิขสิทธิ์เนื่องจากการฝึก เอ ไอ เป็นการทำซ้ำผลงานโดยไม่ได้รับอนุญาต ข้อเรียกร้องหลักคือให้ OpenAI หยุดใช้ผลงานของสมาชิกในการฝึก เอ ไอ โดยไม่ได้รับอนุญาต และต้องตอบสนองต่อข้อร้องเรียนจากเจ้าของลิขสิทธิ์อย่างจริงจัง สมาคมระบุว่าระบบให้เจ้าของสิทธิ์แจ้งถอนผลงานของ OpenAI ไม่สอดคล้องกับกฎหมายญี่ปุ่น ซึ่งกำหนดให้ต้องขออนุญาตก่อนนำผลงานไปใช้เท่านั้น สมาคมผู้จัดจำหน่ายคอนเทนต์ต่างประเทศของญี่ปุ่น หรือ Content Overseas Distribution Association CODA เป็นองค์กรที่รวมสมาชิกจากสตูดิโอผู้ผลิตผลงานชื่อดังอย่าง Studio Ghibli ได้ยื่นหนังสือ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช โคเด ขีด ซี เจ ดอท เจ พี สแลช เอ็น สแลช นิว สแลช แปดหนึ่งเจ็ด สแลช อย่างเป็นทางการถึงบริษัท OpenAI เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อขอให้ยุติการนำผลงานของบริษัทสมาชิกไปใช้ฝึกสอนระบบปัญญาประดิษฐ์สร้างวิดีโอ Sora สอง ซึ่งเปิดตัวเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน CODA ระบุในแถลงการว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าผลงานวิดีโอจำนวนมากที่ผลิตโดย Sora สอง มีลักษณะใกล้เคียงหรือคล้ายคลึงอย่างชัดเจนกับคอนเทนต์ของญี่ปุ่นทั้งในด้านภาพศิลปะและองค์ประกอบฉากซึ่งบ่งชี้ว่าอาจมีการนำผลงานญี่ปุ่นไปใช้เป็นข้อมูลฝึกสอนโมเดล เอ ไอ โดยไม่ได้รับอนุญาต CODA ยังอ้างถึงรายงานจากสื่อหลายแห่งที่ระบุว่า Sora สอง ของ OpenAI มีระบบให้เจ้าของสิทธิ์แจ้งถอนผลงาน opt-out ซึ่งเปิดให้เจ้าของลิขสิทธิ์ยื่นคำร้องภายหลังหากไม่ต้องการให้ผลงานของตนถูกใช้เป็นข้อมูลฝึกสอนโมเดล แต่ CODA ยืนยันว่าระบบดังกล่าวไม่สอดคล้องกับกฎหมายลิขสิทธิ์ของญี่ปุ่น โดยกฎหมายญี่ปุ่นกำหนดชัดว่าการนำผลงานที่มีลิขสิทธิ์มาใช้งานใดๆ จะต้องได้รับอนุญาตล่วงหน้าเท่านั้น และไม่มีกลไกทางกฎหมายที่อนุญาตให้หลีกเลี่ยงความรับผิดภายหลังจากการละเมิด กล่าวอีกนัยหนึ่งคือหากบริษัทใดนำผลงานที่มีลิขสิทธิ์มาใช้ โดยไม่ได้รับอนุญาตแม้จะยินยอมลบหรือถอนภายหลังก็ยังถือว่าเป็นการละเมิดตามกฎหมายญี่ปุ่นอยู่ดี ในหนังสือที่ส่งถึง OpenAI สมาคมได้ระบุข้อเรียกร้องหลักสองประการได้แก่ OpenAI ต้องไม่ใช้ผลงานของบริษัทสมาชิก CODA ในการฝึกสอนระบบ Sora สอง โดยไม่ได้รับอนุญาตล่วงหน้า OpenAI ต้องตอบสนองอย่างจริงจังต่อข้อร้องเรียนหรือคำถามจากบริษัทสมาชิก CODA ที่พบว่าผลงานของตนถูกใช้หรือถูกจำลองในระบบ Sora สอง สมาคมหวังว่า OpenAI จะตอบสนองต่อคำร้องนี้อย่างจริงใจ เพื่อให้การพัฒนาเทคโนโลยีเป็นไปอย่างสร้างสรรค์และไม่ละเมิดสิทธิของผู้สร้างสรรค์ผลงาน CODA ระบุ กระแสกังวลต่อ Sora สอง และปัญหาการใช้ข้อมูลมีลิขสิทธิ์ Sora สอง เป็นแพลตฟอร์มรุ่นล่าสุดของ OpenAI ที่ใช้สร้างวิดีโออัตโนมัติ โดยใช้เทคนิคการสร้างภาพเคลื่อนไหวจากข้อความ ซึ่งสามารถสร้างวิดีโอความยาวสูงสุด หนึ่ง นาที ด้วยคุณภาพที่ใกล้เคียงกับผลงานจากสตูดิโอมืออาชีพทำให้มีผู้ใช้นิยมอย่างรวดเร็วทั่วโลก อย่างไรก็ตามการเปิดตัว Sora สอง ยังมาพร้อมเสียงวิพากษ์จากหลายฝ่ายเรื่องการใช้ข้อมูลที่มีลิขสิทธิ์มาฝึกสอนโมเดลโดยไม่ขออนุญาต ซึ่งเป็นแนวทางที่นักวิเคราะห์เรียกว่าทำก่อนขออภัยทีหลัง OpenAI เคยถูกวิจารณ์ในกรณีที่อนุญาตให้ผู้ใช้สร้างภาพหรือวิดีโอเกี่ยวข้องกับตัวละครลิขสิทธิ์หรือแม้แต่บุคคลที่ล่วงลับเช่นมาร์ติน ลูเทอร์คิงจูเนียร์ มาร์ติน ลูเทอร์คิงเจอจนเกิดความกังวลว่าเทคโนโลยีอาจถูกนำไปใช้สร้างดีปเฟกโดยไม่ได้รับอนุญาต แม้ CODA จะส่งคำร้องแล้ว แต่การตัดสินใจว่าจะปฏิบัติตามหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับ OpenAI หากบริษัทเพิกเฉยฝ่ายที่ได้รับความเสียหายมามากก็สามารถดำเนินการฟ้องร้องได้ในภายหลัง นักกฎหมายชี้ว่าประเด็นการใช้ผลงานมีลิขสิทธิ์เพื่อฝึกสอน เอ ไอ ยังอยู่ในเขตสีเทา โดยเฉพาะในสหรัฐ ซึ่งกฎหมายลิขสิทธิ์ยังคงอ้างอิงตามกรอบปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่ไม่ครอบคลุมเทคโนโลยีใหม่อย่าง เอ ไอ ก่อนหน้านี้ศาลรัฐบาลกลางสหรัฐเคยมีคำตัดสินในคดีที่บริษัทแอนโทรพิกถูกกล่าวหาว่านำหนังสือมีลิขสิทธิ์มาใช้ฝึกโมเดล เอ ไอ โดยผู้พิพากษาวิลเลียมอันซับ วิลเลียมอลซะ วินิจฉัยว่าการกระทำดังกล่าวไม่ถือเป็นการละเมิดโดยตรงแต่บริษัทต้องชำระค่าปรับจากการดาวน์โหลดข้อมูลอย่างผิดกฎหมาย สไตล์ Ghibli กับการถูกจำลองในโลก เอ ไอ Studio Ghibli เป็นสตูดิโอแอนิเมชันระดับตำนานของญี่ปุ่นเจ้าของผลงานอย่าง Spirited Away My Neighbor Totoro และ Howl's Moving Castle ที่มีเอกลักษณ์ด้านภาพและโทนสีเฉพาะตัว ซึ่งกลายเป็นแรงบันดาลให้ผู้ใช้ เอ ไอ ทั่วโลกสร้างภาพหรือวิดีโอแนว Ghiblified หรือในสไตล์ Ghibli จนก